สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีสาระ คลิปนี้เราก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเป็นระยะเรื่องของการเคลมต่างๆ เพราะว่าทางชาวไทยก็มองว่าแหมกัมพูชานี่เคลมเก่งจริงๆ เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นเคลมบูเดียเลยดีไหม <laughs> ก็ว่าไปนะครับ แต่ว่ามันมาระอุอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากซีเกมที่เขามีการระบุมีการบรรจุกุนขแมร์เข้าไปทำให้นักมวยไทยของเราเนี่ยต้องถอนตัวเพราะไม่งั้นจะโดนแบนจากรายการอื่นๆด้วย ล่าสุดก็มีข่าวแว่วๆว่าเวียดนามเนี่ยก็อาจจะต้องถอนตัวเช่นกันคือ เวียดนามเขาก็อาจจะต้องมองถึงอนาคตนะครับว่ามาแข่งซีเกมครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมันจะมีผลถึงเหรียญทองของเขาครั้งนี้ยังไงซะเขาคงไม่ได้เจ้าเหรียญทองเนี่ยกัมพูชาก็คงเอาไปแหละก็ประมาณนี้ครับคือเวียดนามก็มีส่อแววว่าอาจจะถอนเช่นกัน ส่วนชาติอื่นจะยังไงไม่ทราบนะครับที่รู้คือชาติไทยก็ไม่เอาด้วย และทางกัมพูชาก็เลยมีการออกมาตอบโต้ว่า ถ้าประเทศไทยบรรจุซีเกมครั้งหน้าที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะแบนเช่นกัน แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้ก็มีการมีความระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งระหว่างชาวไทยกับชาวกัมพูชาในหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม เรื่องของ สังทอง <laughs> เรื่องของเงาะป่า แล้วก็เรื่องอื่น ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโนราหรือผ้าไทย รวมไปถึง คนดังของเราที่เขาบอกว่ามีเชื้อสายเขมรเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นจาพนม บัวขาว หรือลิซ่าแบล็คพิงค์โหเยอะแยะนะครับ แล้วก็เรื่องของกุนบาตอเรื่องของโบกตอครับขออภัยโบกตอแล้วก็กุนขแมร์เนี่ยก็มีการพูดถึง โดยเฉพาะเรื่องของโบกตอนี่คือทางชาวไทยเขาก็มองว่าขำๆประมาณนี้เพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเลย ก็จะมีนักข่าวที่เข้ามาสัมภาษณ์ปรมาจารย์ของเขานะครับซานคิมซอน ซึ่งซานคิมซอนเนี่ยก็ยกย่องเลยชาวโซเชียลของกัมพูชานะเขายกย่องว่าเป็นปรมาจารย์ ตัวเขาก็บอกนะครับว่าโบกตอเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของทางมวยไทย แล้วก็บอกว่าทางมวยไทยเนี่ยขโมยศิลปะการต่อสู้ของเขาก็ว่ากันไปนะครับโซเชียลของชาวไทยก็มีการพูดแล้วก็อะไรต่างๆ นานา ก็มีการขำๆกันแหละ แล้วนักข่าวที่เขาไปสัมภาษณ์เขาบอกว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลย ไม่มีหลักฐานที่เป็นจารึก เป็นศิลาจารึกหรือลายลักษณ์อักษรอะไรทั้งนั้นนะครับ มันไม่มีก็แน่นอนนะครับว่านักข่าวพูดเงี้ย คุณจะไปยืนยันหรืออะไรกับใครที่ไหนมันก็ไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหลักฐาน ล่าสุดนะครับ ทางฝั่งกัมพูชาก็มีการออกมาตอบโต้อีกแล้วนะครับว่า เขามีหลักฐานอะไรต่างๆ แต่ว่าเขายังไม่อยากเอามาโชว์ <laughs> ก็คือเขากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่แหละ ก็คือเขาสามารถพิสูจน์ได้กับทาง UNESCO ว่าโบกตอเนี่ยมีมาอย่างยาวนานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้อความของเขากันสักนิดหนึ่งครับ ส่วนนี้ก็เป็น เขาบอกว่า some master of กุนบุญ โบกตอนะครับกุนโบกตอก็คือเป็นพวกอาจารย์ต่างๆ ของโบกตอเขาแหละ เขาก็บอกว่า after the research Cambodia found the master that is enough to prove to the UNESCO อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ that กุนโบกตอ really exists in Cambodia not copy from Tony ก็ว่ากันไปนะเขาบอกว่า หลังจากการศึกษาวิจัยกัมพูชาก็ได้พบ พบปรมาจารย์ที่เพียงพอเนี่ยปรมาจารย์ต่างๆนะครับที่จะพิสูจน์ให้ UNESCO ได้ทราบว่าโบกตอมีจริงในกัมพูชาไม่ได้ลอกเลียนแบบโทนี่จาหรือว่าอะไรแต่อย่างใดแต่เหตุผลที่เขาเงียบเหตุผลที่พวกเราเงียบก็คือ เหตุผลที่เราเขาเงียบเมื่อคนไทยอ้างว่าก๊อปปี้มาจากโทนี่เพราะว่าเขากำลังเตรียมเอกสารเพิ่มเติมสำหรับกุนขแมร์ในอนาคต เราหวังว่ากุนขแมร์จะมีชื่อเสียงไปทั่วโลก โทนี่เนี่ยมันไม่จริงก็คือโทนี่เนี่ยไม่ใช่ของจริงโทนี่ is not real นะครับ ไม่ก็คือไม่ใช่ของจริงแหละเป็นแค่หนังไม่สามารถพิสูจน์ให้กับทาง UNESCO ได้ งงเลยนะครับไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงแต่ว่าก็ต้องดูต่อไปครับช่วงนี้โซเชียลของทางฝั่งกัมพูชาเหมือนทำงานกันเป็นทีมเลยนะครับก็คือพร้อมๆกันเลย <laughs> จะบอกว่ามีความร่วมมือร่วมแรงกันก็ถือว่าใช่นะครับมีความเป็นหนึ่งเดียวมากๆแต่ว่าถ้ามีความเป็นหนึ่งเดียวในทางที่ไม่ถูกต้องมาเคลมจะมาเอาของคนอื่นมันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดบอกว่าเรามีวัฒนธรรมร่วมกันมาแล้วก็พัฒนาปรับปรุงอะไรไปแบบนี้ยังจะพอดูแล้วฟังยังดูเข้าทีแต่มาบอกว่าเคลมว่า ตัวเองเป็นต้นกำเนิดเนี่ยก็คงจะไม่เข้าทีสักเท่าไหร่แบบนี้เพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยก็คงจะไม่พอใจด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ